อ้าวมื้อนี้ก็สวัสดีพี่น้องเด้อมื้อนี้ พามาเบิ่งการดูดสะมาเนี่ย ดูดสะอยู่นาครับ ดูดตั้งแต่ตีห้ามาเนี่ย ไปเบิ่งสะครับว่าแห้งหรือยัง ดูดตั้งแต่เช้า เครื่องดูดน้ำสองเครื่องมาเนี่ย โอ้ น้ำขึ้นมาเต็ม เริ่มขึ้นมาให้นาแล้วครับ น้ำก็ไหลแล้ว โอ้ แห้งแล้วครับ เริ่มลงงมแล้ว โอ้แห้งแล้วแห้งแล้วครับเบิ่งครับ เบิ่งครับพี่น้อง เครื่องดูดน้ำสองเครื่องมาเนี่ย แห้งแล้วเด้อพี่น้องแห้งแล้ว ได้ปลาลายอยู่บ่น้อมาเนี่ย
ของลูก ไลฟ์ชอบอยู่หั่นละบ่
<laughs>
นี่แม่นเฮาน่ะได้กินก้อน
โอ้ บ่มีปลาใหญ่บ่แม่ อยู่ใส่ปลาใหญ่
ปลาคุณตาล่าผู้ปลาใหญ่ฮะ
พี่น้องป้องไปมื้อนี้ดูดปลาพี่น้องเอ้ย นี่เครื่องดูดน้ำสองเครื่องเลยพี่น้อง
โอ้ไปแล้ว
โอ้ปลาคอมีอยู่พี่น้อง
ไหนไหน
บ่ได้กินปลาซิวดอกปลาคอมีอยู่ปลาคอมีอยู่ แห้งแล้วดูดตั้งตีห้า
ได้ เอาเป่าหุ่นนะเด้อ
มี มีแนวแก้ข่าวเด้อพี่น้องเด้อนี่ มีแก้ข่าวแก้ข่าวมีสมพักพร้อม มาเบิ่งปลามาเบิ่งปลา ได้หลายอยู่บ่น้อ
นี่สิได้ป่า
โอ้ได้ขาดนะ โอ้พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้ปลาคอ โอ้ตัวใหญ่อยู่พี่น้องโอ้ เอ้ ตัวใหญ่หลายตัวอยู่
อืม
ปีนี้บ่หลายปีนี้
อ่าเจ้าของมันมีมีน้ำมาเฮ้ย
น้ำมาน้อยเดียวน้อยไปเท่าเนาะ ใครจับนี่น้องอาร์ตบ่จับปลาคอใหญ่นี่
หลอย
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่
ก็ได้นะปลาข้อ
ได้อยู่พี่น้องได้อยู่พอได้กินพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กิน
เอาแห้งเลย ไอ้จ๋า
เข้าอีกแล้วครับตัวหนึ่งเข้าอีกแล้วตัวหนึ่ง
ไอ้จ๋า ตัวที่เจ้าเห็นผู้สาวนี่ค่ะมันห้าไปกัดแมวน้อยนะวัน
ได้แล้วได้แล้วพี่น้องได้แล้วแห้งแล้ว
ก็ละว่าอยู่ ว่า มันคือนะ มันคือมีเลิศนะ
ผลงานของมือนี้
ลงสะ อ่าทุกปีนั่นเลยจ้ะ
ได้ปลาพอกินอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยอย่าหาว่า
ดู ดูตั้งแต่ตีห้าครับพี่น้องแห้งไวอยู่ นี่ครับน้องอัดสิลงหาปลาอยู่มันนี่ เอา
บ่ฮู้
บ่โหบ่ลงบ่
บ่ฮู้
น้องอัดบ่ลงมาเนี่ย รอชมผลงานครับจับจับได้เบิดก่อนเดี๋ยวรอชมผลงานว่าจะได้หลายซ้ำใด เดี๋ยวจะเอาให้ชมครับ แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยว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 
อ่าพี่น้องเอ้ย ปลาซิวก็ได้หลายอยู่มื้อนี้กินปลาซิวแน่นอน
ตัวใหญ่
โอ้ปลาตัวใหญ่ก็ยังมีอยู่ครับ
มันมีอยู่ได้มันหาอันดิ้งขี้ตม
อ่า
น่าต้องเมียนมันดีๆ
ยังเหลือหลายอยู่พี่น้องยังเหลือหลายอยู่
จ้า
เราเบิ่งผลงานเด้อพี่น้องเด้อ
กดสับตะไคร้นำ
ซับสไครต์กดติดตามหน่อยเด้อ มื้อนี้พามาเบิ่งการดูดสะมื้อนี้ สะอยู่ในหน้านี่ละ
หน้าไม่เท่าบ่ห้าม ไม่เท่าเมื่อลูกเคยลง
มื้อนี้ผมอยู่เบื้องหลังเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ลงดอกอยู่เบื้องหลัง ผู้ผู้เก็บป่าอยู่ข้างเทิง เด็กอ้วนๆก็มีบ่ทางผู้ เด็กอ้วน <laughs> เยื่องเดิง น้ำมันออกบ่อต้องดูตลอดครับถ้าแล้วมันที่ น้ำไหลขึ้นคือเก่า คนเริ่มลงมางมหลายแล้ว
โอ้ยเต็มเดียวกัน โอ้ย ไปดึง
เอาเอาไอ้เอาไป อันเดียวมัน
ลื่นๆลงเอาเอาปลาดุกอีแล้วปลาดุก
อีน้องมัน เอาไปเดียว ไอ้เอามันไปเอาไว้มันอะไร ที่ดินห้องรูดมัน
เป็นลื่นๆเลยเนาะปลาดุกอีแล้วปลาดุกอีแล้ว วัดไปใช้มามาเอาปลา
ให้หาปลากับมาแล้วบอก
ผู้น้อยอยู่ในเลือบก็มีผู้น้อยนะ ผู้น้อยบ่ให้ลงครับ เพิ่นยัน บ่มีคนอยู่นำ
กิ้วเอาใจซอยขนาดเลย
น้องจ้า ถ้าถ่ายรูปคนน้อยได้นี่ก็ได้
คนคนน้อยอยู่สามสี่คนนั่งดึง <laughs> เออเด็กอ้วนโอ้
เมียนมึงรถ อาที่มึงแย่งเหรอ เอาวันวันเจ้าไปไป เอางบยัดลองลอง
อ่า ได้เวลาเอาปลาไปเทแล้วพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งในแยง อ้ายบ่แม่นผ้าแดง โอ้ปักปัก มีปลาดุกนะพี่น้องมีปลาดุกโอ้ยมันปัก ต้องจับดีๆ พี่น้องหลายอยู่หลายอยู่ อุ้ย หลายอยู่พี่น้องหลายอยู่ ดูดปลามานี่ จับยังโมเบิดจับยังโมเบิด โอ้โหตะแล้ว เอาไปให้ อ้าว
อันนี้เลยนี่เฮาผึ่งแค่ค่านี่เลยนี่นะนะพู
อ้าวพี่น้องเบิ่งผลงานมื้อนี้
อืม
น้องนี่ได้หลายทำใดดูดซะมื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งพร้อมกันเลยเด้อ
โอ้
กำลังเปิดกำลังเปิด
ไลฟ์สด
เฮ็ดเป็นท่านเอามีดมาตัดไอ้วันนี้เขาห้อง
ตัวนี้เดี๋ยวเราบอกประนอม
เอามีดมาตัดแม่มน
ประหยัด
เอามีดมาตัดว้าวฮะ
เอาอันนี้มาไว้
เดี๋ยว ลาเสื่องป่าก็จะเป็นได้เดี๋ยวนี้เป็นตัว
ผมมีได้เชิงละตัวนั้นหันตัวพิเศษ
อ้าว
มา
มีเสื่องปลาพร้อม
มันเขาเอาเฮา
มีเจียงป่าพร้อม
ตัวพิเศษ
เดี๋ยวมีมาตัน
อัน
อ่ะล้าง
นี่น่าเอาเข่งอันนี้ไปทอดอันนะ อันนี้ไปทอดตัว
ปลาข้อเอาสี่โล
เออ เดี๋ยว
มามา
เดี๋ยวจัดไว้เถอะ เพราะว่าของอีนางวันก็ของโตแล้วก็จบเลยเฮาฮะ
มีนั้นมา
ไปหันเฮาก็พากันกิน
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พี่น้องฟอง
น้อง
มีแม่นอื่น
ปลาย
เอิง
ดอกย่านมันมีได้คือเจอเฮาคืดเถอะนะ
เด้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเปิดสมเปิดสมแล้ว
เดี๋ยวมอนนะพาไปมิดฮะ
อี
<laughs> อยู่หลังๆนะ
เมาสำราญแล้วเดี๋ยว
มีได้เมาได้
<laughs>
อย่านะคืดว่าคอยเมาเด้อคอยมีได้เมาเด้อสำนีฮะ
มันออกไลฟ์สด
เออมันไล่ถ้าจะไล่สดก็จะไล่สดนี่เฮาก็จะเฮาไล่สดเลยเนาะ
เด้พี่น้องเออ เบิ่ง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 พี่น้องโอ้
โอ้โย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 
ว่าได้กินอยู่พี่น้องโอ้ย
อื้อมีอ้อดอกมีอ้อ
เอ้ย เอาผลงานมื้อนี้แค่นี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
อย่าลืมกดติดตามกด
เอ้ย
subscribe เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อไผมักไผชอบก็ได้ รายการเฮาก็จบแค่นี้ละสวัสดีครับ